สวัสดีพี่ๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านค่ะ พบกับ Daily Trading Analysis บทวิเคราะห์ทองคำรายวันประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ค่ะ วันนี้เป็นบทวิเคราะห์ที่ช่วงตลาดปิดนะคะ พรุ่งนี้ตลาดเปิดวันที่ 14 นะคะ วันนี้ถ้าถูกก็จะมาวิเคราะห์ก่อนตลาดเปิดนะคะ ว่าทองคำในวันจันทร์จะมีโอกาสไปฝั่งไหนกันบ้าง อย่างที่เราเห็นในกราฟเลยนะ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยมันมีการแรลลี่ขึ้นมาค่อนข้างจะสวยเลยนะคะ จากช่วงที่เขาได้ breakout ที่ 3,326 นะคะ แล้วก็มีการแรลลี่ขึ้นมาที่ระดับโอ้มีฉลับออกไปอีกนะคะ ประมาณ 3,368 ก็ประมาณเกือบๆ 4,000 จุดกันเลยทีเดียวนะ แล้วทีนี้วันจันทร์เราจะทำการเทรดกันอย่างไรนะ ถ้าทูคิดว่าวันจันทร์เนี่ยราคาอาจจะมีการปรับตัวลงมาก่อนนะคะ ที่ระดับแนวต้านบริเวณนี้นะคะ ก็คือระดับ 3,345 นั่นเองนะถ้าทูจะ วาดกราฟตรงนี้ไว้ให้นะคะ อาจจะออกมา ตรงนี้ก่อนนะคะ หรืออาจจะออกข้างตรงนี้ไปด้วยนะคะrange อยู่ประมาณนี้นะคะ กรอบ ด้านบนนะคะ อยู่ประมาณ 3,364 จนถึง 3,366 นะคะ บวกลบประมาณ 200 จุดเนาะ แล้วก็แนวรับ โซนแนวรับแล้วกันนะคะ อยู่ประมาณ 3,345 กรอบนี้ก็อยู่ประมาณสักพันกว่าๆนะคะ เกือบๆ 2,000 เนาะ ก็ค่อนข้างจะกว้างเหมือนกัน แต่ถ้ามันเล่นรอบตรงนี้เนี่ย คิดว่าพี่ๆน่าจะได้ loop ในการเข้าหลายรอบนะคะ แล้วก็ถ้ามองจากด้านบนเลย โอกาสที่มันจะมีการแรลลี่ขึ้นไปมีไหม จริงๆมันก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ก็จะมีโซน supply อีกโซนหนึ่งที่บริเวณนี้ก็คือ 3,391 จนถึง 3,300 จนถึง 3,396 นะคะ ก็กรอบอยู่ประมาณนี้ก็คืออยู่โซนบนเลยนะ แต่ทีนี้ถ้าในกรณีที่มัน ปรับตัวลงได้จริงๆนะ ก็คือประมาณโซนนี้ตรงบล็อกนี้ที่เขามีโอกาสที่มันจะมีการ take ขึ้นมาจะเป็น demand block ตรงนี้นะคะ ถ้ามันฉลับลงมา ในสัปดาห์หน้าถ้าถูกก็คิดว่าถ้าสมมุติว่ามันต่ำกว่า 45 นะคะ โอกาสที่มันจะลงมาก็คือตรงนี้ แล้วก็ไม่แน่ถ้าลงมาตรงนี้อาจจะ take ไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าด้วยโครงสร้างของเขาในการขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงในกรอบเล็กๆตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้ามอง ในกรอบใหญ่ภาพรวมกรอบใหญ่ๆตอนนี้ ถ้าแบบ scope ใหญ่ๆเลยนะ ก็จะมีบล็อกอยู่บริเวณนี้นะคะถ้าสมมุติว่าราคาออกข้างแล้วไม่สามารถ break out บริเวณที่มันเป็น supply บริเวณนี้ได้เนี่ยที่ทำเป็นเทรนด์เล็กๆในเทรนด์ใหญ่ๆนะคะคือเป็นเทรนด์ขาลงตรงนี้นะแล้วก็ถ้ามันทำรอบ ตรงนี้แล้วไม่สามารถผ่านบริเวณนี้ได้ถ้าถูกมองว่ามันอาจจะเป็น loop ใหญ่นะคะ loop ใหญ่ก็คือตรงนี้ในรายสัปดาห์นะอันนี้วิเคราะห์รายสัปดาห์ให้เลยนะอาจจะเป็น loop ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ใน loop ที่มันออกข้างแบบนี้ แต่ว่าให้เล่นวันต่อวันไปก่อนละกันเราดูหน้างานไปก่อนนะคะ ก็ คิดว่าน่าจะออกมาประมาณนี้ แล้วก็อีกแผนหนึ่งถ้าโอเคแหละ ถ้ามัน drop ลงมาแล้วมันไม่ลงมา test ตรงนี้ไม่ให้เราเข้าเนี่ยนะคะ แล้วอยู่ดีมันทำการ break out ขึ้นนะ ก็ตามสไตล์เลยนะ ตามสไตล์บทวิเคราะห์ของ Trader TOO ก็คือ ถ้าในกรณีที่มัน break out เราก็รอช่วงราคาที่มันเบสหรือช่วงราคาที่มันย่อแล้วทำการเข้าซื้อนั่นเองนะคะ ย้ำเสมอว่าในกรณีที่เราเข้าซื้อเราควรที่จะเข้าซื้อในราคาที่ต่ำที่สุดหรือถูกที่สุดนั่นเองนะ แล้วก็เวลาขายนี่ให้ขายราคาที่สูงที่สุดนะคะ ถ้าใครจะมารอดักขายก็ด้านบนตรงนี้เลย แต่ถ้าโอเค ถ้ามันออกข้างวันจันทร์ไม่ค่อยมีvolume ก็คิดว่าเราอาจจะต้องหา กรอบเล็กๆใน time frame เล่นนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าทูวิเคราะห์ใน time frame 1ชั่วโมงเนาะมันค่อนข้างที่จะ เป็นกรอบใหญ่นะคะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นกรอบเล็กๆนะคะ เราอาจจะต้องหากรอบในการเล่นนะคะ กรอบเล็กก็อย่างที่บอกนะคะ 45 ถึง 63 64 ประมาณนี้ประมาณ 2,000 จุดนะคะ ก็คือบริเวณนี้มันอาจจะเล่นรอบในกรอบนี้ไปก่อนนะ ก็แผนมีประมาณนี้นะคะพี่ๆ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ให้ถูกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย